สวัสดีครับนิสิตสำหรับครั้งนี้เรามาลองรวมไฟล์ PDF นะครับหลาย ๆ ไฟล์เป็น หนึ่ง ไฟล์นะครับรวมไว้หลาย ๆ ไฟล์มาเป็นไฟล์เดียว ไม่ว่านิสิตจะสแกนใช้แอปพลิเคชันสแกนภาพต่างๆ ถ่ายรูปเอกสารต่างๆ เป็น PDF ไฟล์นิสิตจะเอาไฟล์หลาย ๆ ไฟล์เหล่านั้นมารวมกันเป็น หนึ่ง ไฟล์นะครับเนื่องจากอาจารย์บางท่านอาจจะให้นิสิตส่งงานนะครับรูปเล่มรายงานต่างๆ เอกสารต่างๆ เป็นไฟล์ PDF ไฟล์นะครับนิสิตอาจจะทำแยกคนนี้ทำหน้าปกคนนี้ทำสารบัญคนนี้ทำส่วนนี้คนนี้ทำส่วน สอง ส่วน สาม ส่วน สี่ แล้วเราจะเอามารวมกันนะครับก็มีวิธีการเนาะในการทำออนไลน์ เครื่องมือนะครับในการรวม PDF ออนไลน์นะครับนิสิตเข้าไปที่ พี ดี เอฟ ดอท ไอ โอ นะ พี ดี เอฟ ดอท ไอ โอ อ่าเช่นแบบนี้ปุ๊บนะครับ พี ดี เอฟ ดอท ไอ โอ นะครับนิสิตเจอหน้าตาแบบนี้นะครับมีทั้งแยกไฟล์มีทั้งรวมไฟล์นะครับ มีทั้งแปลง PDF เป็น Word Word เป็น PDF หรือว่าเป็นภาพเป็น PDF Excel to PDF นะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือมากมายนะครับทีนี้เราจะมารวมไฟล์นะครับนิสิตไปที่ Merge ตรงนี้นะครับรวมไฟล์นิสิตกดนะครับกดเสร็จแล้วเลือกไฟล์ครับเลือกไฟล์อ่าอันนี้ตัวอย่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สมมติอาจารย์เอา สี่ ไฟล์นี้นะครับเปิด Open นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค มาละ สี่ ไฟล์เนาะนี่มาละนิสิตอาจจะมาดูตรงนี้หน้าเพจตรงนี้เนาะเพจปึ๊บเพจน่ารวมละนะครับถ้าเกิดว่า PDF ไฟล์เราถ่ายมาผิดมารวมมาผิดเราไม่ต้องการหน้าไหนเราจะลบก็ได้ครับสมมติอาจารย์ไม่ต้องการหน้า สิบหก ใช่ไหมครับอาจารย์ก็ลบได้เนาะนิสิตก็เลือกที่หน้าแล้วก็กดนี่ครับกดเครื่องหมายถังขยะตรงนี้ก็ลบได้นะครับอันนี้เดี๋ยวรอโหลดมาหมดก่อนนะครับโอเคโอเคนะครับถ้าดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเราจะลบหน้าไหนสมมติหน้านี้ไม่เอาอาจารย์ก็กดถังขยะหน้านี้ไม่เอาก็ถังขยะนะครับหน้านี้ไม่เอาก็ถังขยะแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าหน้าหน้าไหนอ่าบางทีเราถ่ายภาพมามันตะแคงเนาะมันบิดมันผิดนะครับเราก็มาหมุนตรงนี้ได้นะครับนิสิตก็กดรูปลูกศรหมุนตรงนี้ได้นะครับไม่ขึ้นอ่ะไม่เป็นไรนะครับหรือว่าเราจะสลับหน้าเนี่ยจะสลับตำแหน่งได้หมดนะครับเนี่ยจะเอาหน้าไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังได้หมดนะครับบางทีเราถ่ายมารวมเป็นไฟล์ PDF เราอาจจะรีบร้อนอาจจะไม่ได้เรียงลำดับนะครับแล้วก็มาเรียงในนี้ก็ได้นะครับอันไหนไม่ต้องการแล้วก็ลบนะครับอันไหนมันหมุนมาผิดแล้วก็หมุนแบบนี้เนาะหมุนนะครับหมุนได้อ่ะโอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับนิสิตก็ไปที่ Merge ไปที่กด Merge รวมนะครับรอ process process เสร็จแล้วนิสิตถ้า drop down จะเซฟไว้ใน Google Drive ก็ได้จะเซฟไว้ใน Dropbox ก็ได้นะครับหรือว่ากดดาวน์โหลดตรงนี้ปุ๊บดาวน์โหลดอ่าสมมติอาจารย์ดาวน์โหลด ถ้าแนะนำก็ขอให้ดาวน์โหลดเนาะลงไว้ในเครื่องของนิสิตนะครับ กดเซฟนะครับกดเซฟ โอเค กด save นะครับ พอ save เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวอาจารย์ไปเปิดดูอาจารย์รวมไฟล์ไว้ในอ่า PDF นี่ครับ ก็ได้มาละเห็นไหมได้เป็นไฟล์รวมมาแล้วนะครับ สี่สิบสอง หน้า จากไฟล์ PDF ที่เรารวมเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็ได้รวมมาแล้วนะเป็น PDF อืม อ่า โอเค นะครับผม ปึ๊บ อ่า อันนี้นะครับก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่สามารถช่วยนิสิตนะครับในการรวมไฟล์ PDF ต่างๆ ให้มาอยู่ในไฟล์เดียวกันได้นะครับ บางทีรูปเล่มรายงานปัจจุบันอาจารย์อาจจะ assign ให้นิสิตส่งงานเป็น PDF นะครับ ถ่ายภาพแล้วส่งแล้วมารวมกันเป็น PDF ไฟล์ส่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี ที่จริงก็มีเครื่องไม้เครื่องมือแอปพลิเคชันหลาย ๆ แอปพลิเคชันนะครับที่ทำแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งเครื่องมือที่มาแนะนำนิสิตในครั้งนี้นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ